สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองฝึกมือกันครับ การฝึกมือก็จะทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางในการวาดให้คล่องแคล่วและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ มาลองดูกันครับ แบบแรกนะครับ ลองจับดินสอตามที่เราถนัดนะครับ ค่อยๆวาดวงกลมนะครับ ช้าๆ อาจจะเริ่มจากเส้นอ่อนๆก่อน แล้วค่อยๆควบคุมให้กลมขึ้นทีละนิดทีละนิด เมื่อได้วงกลมที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เน้นย้ำให้เข้ม ลองฝึกดูซ้ำๆนะครับ ทำหลายๆวง เมื่อชำนาญแล้วเราอาจจะลองเปลี่ยนขนาด มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง วนไปทางซ้ายบ้าง ทางขวาบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ที่สำคัญคืออยากให้ฝึกย้ำเยอะๆนะครับ ซ้ำเส้นเดิมๆ ให้เราสามารถควบคุมมือของเราให้อยู่ในเส้นเดิมได้นะครับ อยากให้ลองฝึกทำเยอะๆนะครับ ทำยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ มือเราจะได้คล่องแคล่วมีความแม่นยำนะครับ จะได้มือไม่แข็ง เวลาวาดรูปจะได้พลิ้วๆครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับ เอาแบบง่ายๆนะ เป็นวงกลม ซึ่งเราก็ใช้บ่อยด้วยนะครับ เป็นรูปทรงพื้นฐานเลย มาฝึกแบบที่2กันต่อนะครับ หลังจากวงกลมแล้วก็วงรีต่อเลยนะครับ เริ่มจากวาดอ่อนๆช้าๆนะครับ ค่อยๆวงซ้ำไปเรื่อยๆ พยายามควบคุมให้วงรีนั้นมีความสมดุลกันนะครับ balance ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนด้านล่าง ทำซ้ำๆหลายๆวงนะครับ แล้วค่อยๆกดน้ำหนักให้เข้มขึ้นในวงที่เรารู้สึกว่ามันสวยแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีความชำนาญแล้วก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ เปลี่ยนขนาดให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น วาดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ในวิดีโออาจจะดูเร็วนะครับ แต่เราสามารถฝึกเริ่มจากช้าๆก่อนได้ มาดูแบบที่3กันต่อเลยนะครับ แบบที่3เป็นการลากเส้นต่อเนื่องนะครับ ให้เส้นลื่นไหลต่อเนื่องไม่สิ้นสุดนะครับ เริ่มจากช้าๆ ค่อยๆวนซ้ำไปเรื่อยๆ ให้มือเรา ผ่อนคลายนะครับ ไม่แข็งจนเกินไปนะ วาดเส้นให้ลื่นไหลไปเรื่อยๆ ความจริงการฝึกมือมีแบบฝึกหลายๆแบบนะครับ อันนี้เอาแบบ พื้นฐานง่ายๆนะครับ แค่3แบบ พยายามฝึกทำเยอะๆนะครับ เส้นที่เราวาดก็จะมีความมั่นคง สวยงามและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น มือเราก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ช่วยเราสามารถควบคุมทิศทางน้ำหนักมือของเราได้ง่ายเวลาวาดรูปครับ ลองนำกลับไปฝึกกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในเทคนิคการสอนวาดรูปดีๆแบบนี้นะครับ